หลุด อ้าวได้ตัวนี่หว่า อ้าวได้ตัวนี่หว่า หนึ่งตัวไว้ ได้ตัวได้ตัว ไซส์ปลาเค็ม โอ้หาตัวยาก หลุดตรงนี้ก็เอา ไว้ทอด ได้อยู่ฝนพริกหน่อยหนึ่ง สองเงี้ยงเต็ม หนึ่งแต้มน้อยๆครับผม วันนี้ ตีกบยางหลุดไปสองตัว เมื่อกี้กัดกระโดดคิดว่ามันหลุดแล้ว หายากครับผม กว่าจะได้แต่ละแต้ม ไม่ง่ายเลย นู่นครับผมฝั่งนี้ครับ ไปครับผมไปหาแต้มอีกต่อไปครับผม เดี๋ยวว่าจะมีตัวให้เพิ่มครับผม ก็ไม่แน่ว่าจะได้ตัวเพิ่มหรือเปล่า ต้องมาลุ้นกันอีกทีครับผม ไปครับผมติดตามใหม่ครับผม โอเคครับ เรียบร้อยอยู่นี่ อยู่ ไง ใสสวยเลยตัวนี้ นี่ครับผมมาแล้วครับผม แต้มที่สองครับกว่าจะหาตัวเจอครับผม กัดหลุดไปหลายรอบครับผม นี่ครับผมไซส์สวยๆครับก็ประมาณสัก 3-4 ขีดครับผม แต่ว่าปลาช่วงนี้จะอ้วนครับผม ก็ไซส์จะสวยหน่อยครับผม นี่ครับ คราวนี้ไม่รอดครับผมเต็มปากครับผม เต็มปากเลย ต้องปลดก่อนครับผม นี่ครับผมก็จะเป็นไม้ป่าผักบุ้งครับผม ป่าผักบุ้งก็จะมีเป็นเวิ้งๆ พอตีได้ครับผม ตรงนี้มันกัดไปรอบหนึ่งกัดไปสองรอบแล้วครับผมแต่ว่ากัดไม่โดนครับตรงนี้ รอบที่สามก็ไม่รอดครับ นี่ครับสภาพไม้ครับผมเป็นป่าผักบุ้งครับ ฝั่งโน้นมันหลุดไปสองตัวครับผม ก็ไซส์ประมาณนี้ครับผม สวยๆครับผม ครับติดตามต่อไปครับผมเผื่อว่าจะมีแต้มเพิ่มครับผม นี่ครับผมวันนี้เป็นแต้มที่สองครับผม ใช้กบยางตีครับผมเป็นไม้ป่าผักบุ้ง ครับผม ไม้สวยครับ นี่ครับผมแต้มที่สองครับผม นะครับไปติดตามต่อครับผม ร้อย มาแล้วครับผม กัดอยู่ที่เดิมครับที่เก่าครับ หลุดพอดีครับผม ใสสวยๆครับตัวนี้ ขึ้นมาบนฝั่งหลุดพอดีครับผม นี่ครับ ที่เดิมครับที่เก่าครับตรงนี้ครับ นี่ครับผม สวยงามครับไซส์เท่าเมื่อกี้เลยครับผม แต้มที่3ครับผมวันนี้ นี่ครับผมกบยางครับ2ใบหลิวครับ เหมือนเดิมครับตรงที่เก่าครับผมตรงนี้ครับนี่ครับ ก็ใสสวยครับผม ไปครับติดตามต่อครับผม เดี๋ยวปลาไปเก็บก่อนครับ เรียบร้อย ร้อยแล้วครับผม หลุดพอดี หลุดพอดีเลยครับผม ขึ้นถึงฝั่ง แข็งแรงด้วย นี่ครับผม ก็ไซส์ใหญ่กว่าเมื่อกี้หน่อยนึงครับผม เกือบ น่าจะประมาณ4 ขีดกว่าๆครับผม ก็สวยงามครับผม นี่เป็นแต้มที่4ครับผม ครับหมายนู้นเลยครับ ก็เลยที่เก่าไปหน่อยนึงครับผม ป่าผักบุ้งครับผม ไปครับผมติดตามต่อครับผม เผื่อว่าจะมีแต้มเพิ่มอีกครับผม ก็ยังเห็นขึ้นอยู่ครับผมแต่ยังไม่กัดครับตรงนี้ ครับติดตามต่อครับเดี๋ยวปลาไปไว้ก่อนครับผม ไปครับผมเดี๋ยวไปดูปลาครับว่า วันนี้ได้กี่แต้มครับผม เนื้อปลาอยู่นี่ หนึ่งสองสามสี่แต้มครับผมวันนี้ ก็ ใสสวยๆครับวันนี้ครับ นี่ครับผม สี่แต้มสวยๆ นี่ครับผม สี่แต้มครับผมวันนี้ครับ ก็สภาพไม้ก็ ประมาณนี้ครับผม เป็นป่าผักบุ้งครับผม ไม้สวยอยู่ครับผม แต่ว่าปลาไม่ค่อยกัดครับปลาระแวงครับเพราะว่าคนตีเยอะครับผม นี่ครับผมสภาพไม้ ก็ประมาณนี้ครับผม ฝั่งนู้นก็จะเป็นหมายน้ำโล่งๆครับผม นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสภาพหมายครับ หมายใกล้บ้านครับ นี่ครับผมวันนี้ก็สี่แต้มสวยๆครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับแดดร้อนนะครับผม ก็เอาไว้วันหลังครับผม วันนี้ก็พอแค่นี้ครับผม ก็ฝากติดตามน้าโรจน์คนตกปลาด้วยครับผม YouTube ครับผม สวัสดีครับ